7 ข้อหลักติดตั้งกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านต้องทำอย่างไร เพื่อจะได้ของดีก่อนไปฟังกดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านจะเป็นเงินส่วนกลางของสมาชิกที่อยู่ภายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ทำการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ผ่านคณะกรรมการของหมู่บ้าน เพื่อทำการจัดซื้อให้เหมาะสมกับหมู่บ้านนั้นๆนะครับ ก็จะมีการเตรียมตัวในการติดตั้งดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 การติดตั้ง DVR นะครับเป็นส่วนกลาง สมควรจะติดตั้งที่ไหนเพื่อความเหมาะสม ข้อที่ 2 การใช้ไฟฟ้าเพื่อจ่ายให้กับกล้องวงจรปิดเนี่ยควรใช้สายไฟนะครับ เดินสายให้ใหม่นะครับ รอบบริเวณหมู่บ้านนะครับ ไม่สมควรที่จะไป จำสายจ่ายไฟให้กล้องจากไฟฟ้าสาธารณะนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับ 3. แต่งตั้งผู้รับผิดชอบดูแลนะครับ เครื่องบันทึกและกล้องวงจรปิดนะครับ ในกรณีนี้แนะนำให้เป็นช่างที่มีความรู้จะดีนะครับ 4. การเก็บเครื่องบันทึกนะครับ หรือ DVR นะครับ สมควรที่จะเก็บไว้ในที่มีอากาศระบาดถ่ายเทนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ถ้าอยู่ในตู้เหล็กเนี่ยควรจะมีพัดลมระบายอากาศ ข้อที่ 5 กล้องวงจรปิดนะครับ ควรติดตั้งไว้ในจุดไหน อันนี้ก็ สมาชิกภายในหมู่บ้านนะครับ หรือช่างผู้ติดตั้งเนี่ยควรปรึกษาหารือนะครับ ผ่านคณะกรรมการ เพื่อหาจุดติดตั้งให้เหมาะสมที่สุด แต่ที่สำคัญคือเจ้าของบ้านเนี่ยจะรู้ดีนะครับ ข้อที่ 6 การดูภาพผ่านมือถือหรือสมาร์ทโฟนนะครับ ก็สมควรที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันในมือถือให้กับผู้รับผิดชอบนะครับ ผ่านคณะกรรมการนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ add เข้าไปเนี่ยหลาย Account เลยทีเดียว ข้อที่ 7 ต้นไม้หรือกิ่งไม้เนี่ยบังมุมกล้องนะครับ กรณีนี้สามารถที่จะติดตั้งด้วยเสาเหล็กชุบกาวไนท์นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่เสานะครับ อันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ทั้ง 7 ข้อที่ได้กล่าวไป อันนี้คือเป็นปัญหานะครับที่เกิดบ่อยๆ สามารถนำ 7 ข้อนี้ไปออกแบบดีไซน์ และก็ติดตั้งได้เลยนะครับ และพบกันใหม่กับสาระดีๆกับ Sinchai DIY วันนี้แค่นี้นะครับ